ประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูล ตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต9ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลโนนก่อพรรคไทยสร้างไทยค่ะ ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนทุกญัตติที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอเพื่อขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาสิทธิและที่ดินทำกินของประชาชนแก้ไขปัญหาการครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินสปก.และที่ดินซับซ้อนกับป่าสงวนแห่งชาติของประชาชนนะคะท่านประธานคะเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพที่ดีนะคะให้กับประชาชนพี่น้องของเราทั่วประเทศไทย จะเห็นได้ว่าปัญหาที่ทำกินจะมีทุกพื้นที่ไม่เฉพาะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะคะทั่วประเทศเลยเป็นปัญหาที่หมักหมมมานานทุกรัฐบาลนะคะเท่าที่ฉันจำได้ทุกรัฐบาลจะพยายามแก้ไขแต่ก็ยังแก้ไขไม่สำเร็จนะคะ ดิฉันก็ขอฝากปัญหานี้ให้รัฐบาลชุดนี้และสภาแห่งนี้นะคะช่วยแก้ไขเรื่องที่ทำกินเรื่องที่ดินของประชาชนของเราให้สำเร็จนะคะท่านประธานคะ จากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหานะคะในจังหวัดอุบลราชธานีเขต9นะคะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกและอำเภอสิรินธรตำบลโนนก่อนะคะว่าที่ดินที่อยู่อาศัยที่ทำกินนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไร่นา หรือที่ป่าที่ทำสวนนะคะจะไม่มีเอกสารสิทธิ์การออกเอกสารสิทธิ์ก็ออกยากออกไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นที่ดินซับซ้อนกับที่ป่าไม้ เป็นที่ของป่าสงวนแห่งชาติป่าอุทยานแห่งชาติเพราะว่าพื้นที่ที่ฉันอยู่จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนเป็นส่วนใหญ่นะคะติดกับชายแดนสปป.ลาว เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยควรแบ่งเขตพื้นที่ให้ชัดเจนว่าเขตไหนนะคะเป็นเขตป่าสงวนเขตไหนเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเพื่อชาวบ้านจะได้ทำกินไม่ถูกไล่จับนะคะทำไร่ทำนาก็โดนไล่จับนะคะติดคุกติดตารางกันหลายรายนะคะชาวบ้านยิ่งทุกข์อยู่แล้วจนอยู่แล้วก็ยิ่งยากจนต่อไปอีกนะคะ โดยเฉพาะชาวบ้านในเขตชุมชนที่เขตเจริญแล้วก็ควรจะออกเอกสารสิทธิ์ก็คือปลดล็อก ออกเอกสารสิทธิ์ให้ทุกแปลงนะคะเพื่อเขาจะได้เอาไปเป็นแปลงสินทรัพย์เป็นทุนดิฉันก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องในเขตตำบลนาจรวยอำเภอนาจรวยนะคะซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล ยังออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้นะคะประมาณอยู่ 796 รายนี่ในเขตชุมชนเมืองนะคะก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญระดับประเทศเลยนะคะพวกเราต้องช่วยกันแก้ปัญหาและอีกปัญหาหนึ่งนะคะปัจจุบันนี้ ชาวบ้านได้ไปยื่นออกโฉนดที่ดินในที่ดินจังหวัดนะคะมีสค1ออกโฉนดยากมากค่ะใช้เวลานาน 7-8 ปีเพราะว่าถ้ามีสค1นะคะที่ไปยื่นตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 ต้องไปฟ้องที่ศาลนะคะตามมาตรา 8 ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช 2551 นะคะชาวบ้านไปยื่นสค1เพื่อออกโฉนดที่ดินใช้เวลา 7-8 ปีบางรายก็ได้โฉนดมาแล้วบางรายเกือบ 10 ปีก็ยังไม่ได้โฉนดนะคะไม่ทราบเป็นเพราะอะไรอันนี้เราก็อยากให้ทางรัฐบาลแก้ปัญหาตรงนี้นะคะและยังมีอีกหลายรายนะคะบอกว่าช่วยลดขั้นตอนในการออกโฉนดที่ดินให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหมถ้าได้นะคะพี่น้องจะมีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะว่าสค1ยังมีอีกหลายรายที่ยังรอการออกโฉนดนะคะโฉนดสำคัญอย่างไรนะคะท่านประธาน 1. สร้างหลักประกันความมั่นคงชีวิตและครอบครัวให้กับพี่น้องประชาชน ข้อ 2 แปลงทรัพย์สินให้เป็นทุนเพราะฉะนั้นชาวนาชาวบ้านจะลืมตาอ้าปากได้ถ้ามีที่ทำกินนะคะมีเอกสารสิทธิ์อยู่ในมือและจะดีใจที่สุดถ้ามีที่ทำกินสปก.นะคะให้ยกเลิกสปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะคะท่านประธานคะดิฉันขอเสนอแนะให้รัฐบาลชุดนี้นะคะให้มีความจริงใจกับการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินช่วยปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการออกเอกสารที่ดินให้กับพี่น้องเราปัญหาต่างๆเกี่ยวกับที่ดินก็ขอให้จบที่รุ่นเรานะคะขอให้จบที่สมัยสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 นะคะรัฐบาลชุดนี้จะทำให้ชาวบ้านสรรเสริญเยินยอนะคะดิฉันก็ขอให้กำลังใจนะคะรัฐบาลให้ทำงานชุดนี้ให้สำเร็จนะคะพี่น้องก็คงจะมีความสุขกันทั่วประเทศนะคะขอขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณมาก